สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับครูภาคินนท์แก้วประภาคนะครับในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับในวันนี้ครับหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของกฎหมายอื่นๆที่นักเรียนควรทราบนะครับโดยนะครับกฎหมายอื่นๆที่ควรทราบนั้นนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องของการรับราชการทหารนะครับสองคือเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรครับสามคือเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็สี่นะครับเป็นเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาครับและสุดท้ายคือเป็นกฎหมายระหว่างประเทศครับโดยในเทปนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องการรับราชการทหารและเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับเมื่อพูดถึงกฎหมายเกี่ยวกับการรับราชการทหารนะครับการรับราชการทหารนั้นนะครับถือว่าเป็นการปฏิบัติตนที่เป็นหน้าที่สำคัญของชาตินะครับนั่นก็คือการที่ได้รักษาเอกราชของชาติเอาไว้นะครับซึ่งหากผู้ใดที่ฝ่าฝืนไม่ไปรับหมายเรียกตรงการรับราชการทหารนี้นะครับก็จะมีความผิดและก็ได้รับโทษทางอาญาด้วยนะครับเมื่อพูดถึงประเภทของทหารตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับได้มีการแบ่งประเภททหารออกเป็นหลักๆดังต่อไปนี้ครับหนึ่งก็คือทหารกองเกินครับทหารกองเกินหมายถึงชายที่มีสัญชาติไทยทุกคนครับมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ครับต้องไปขึ้นบัญชีเป็นทหารกองเกินครับกลุ่มที่สองคือทหารกองประจำการครับตัวของทหารกองประจำการนั้นก็หมายถึงทหารกองเกินจากกลุ่มแรกเนี่ยครับที่มีอายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปีครับและได้รับหมายเรียกให้มาตรวจเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการและเข้ารับราชการในกองประจำการแล้วครับในที่นี้นั่นก็คือเหล่าทหารเกณฑ์นั่นเองครับประเภทต่อมาครับคือกลุ่มที่สามครับคือทหารกองหนุนครับในที่นี้ครับคือทหารที่ปลดจากกองประจำการแล้วนะครับหรือทหารกองเกินที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารและขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองประจำการแล้วและปลดเป็นกองหนุนครับในที่นี้ก็คือเหล่านักเรียนที่เรียนจบรอดอนั่นเองนะครับผมกลุ่มต่อมาครับคือกลุ่มที่สี่ครับทหารประจำการครับในที่นี้คือทหารที่รับราชการสังกัดกระทรวงกลาโหมซึ่งไม่ใช่ทหารกองประจำการครับในที่นี้ก็ไม่ใช่ทหารเกณฑ์นั่นเองนะครับได้แก่ทหารชั้นประทวนและชั้นสัญญาบัตรครับเมื่อเราทราบเกี่ยวกับเหล่าประเภทของทหารแล้วนะครับเราลองมาดูแนวทางในการรับราชการทหารกันครับตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพั สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นั้นนะครับ ชายผู้มีสัญชาติไทย มีหน้าที่รับราชการทหารด้วยตนเองครับ เมื่อตอนอายุ สิบแปด ปีครับ เราจะต้องไปขึ้นบัญชีทหารกองเกินครับ ยกเว้นบุคคลต่อไปนี้นะครับ บุคคลต่อไปนี้ครับ ไม่ต้องไปแสดงตัวเพื่อขึ้นบัญชีทหารกองเกินครับ หนึ่ง คือสามเณรที่สอบเรียนได้แล้ว สอง ผู้ซึ่งอยู่ในระหว่างควบคุมตัวของพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ ซึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปขึ้นบัญชีทหารกองเกินแล้วนะครับ เราจะได้ใบสำคัญมาหนึ่งใบนะครับ เรียกว่าใบสดเก้าครับสำหรับเมื่อเราอายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปีครับ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องไปแสดงตนเพื่อรับหมายเรียกจากนายอำเภอท้องที่ครับ และต้องไปให้คณะกรรมการทำการตรวจเลือกว่าจะได้เป็นทหารกองประจำการหรือไม่ในเดือนเมษายนของทุกๆปีครับ และหมายเรียกตรงนี้นะครับ ก็คือใบสดสามสิบห้า นั่นเองครับ สรุปแนวทางการตรวจเลือกครับ ปรากฏว่านะครับ บางคนก็อาจจะไม่พร้อมครับที่จะไปตรวจเลือกในช่วงที่ย่างอายุ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ ก็จะมีการผ่อนผันกันได้ครับ ในกรณีที่เราผ่อนผันครับ ให้ยื่นเรื่องผ่อนผันกับสถานศึกษาจนอายุ ยี่สิบหก ปี หรือจนกว่าไม่มีเหตุระยะผ่อนผันแล้วครับ จากนั้นนะครับ เมื่อไม่มีเหตุระยะผ่อนผันแล้ว เราก็จะต้องไปตรวจเลือกครับ วิธีการตรวจเลือกในที่นี้คือการจับสลากครับจับสลากนั้นมีสองแบบครับ ถ้าหากว่าเราจับได้ใบดำครับ หมายความว่าเราไม่ได้รับการตรวจเลือกถูกไหมครับ ก็จะได้รับใบสำคัญสดสี่สิบสามครับ ก็จะเป็นใบรับรองผลการตรวจเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจับสลากได้ใบแดงครับ เราก็จะได้ขึ้นเป็นทหารกองประจำการครับ มีระยะเวลาในการคุ้มครองฝึกฝนตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สอง ปีด้วยกันครับแต่ในกรณีที่เราเรียนจบปริญญาตรีเป็นขั้นต่ำนะครับ ก็จะได้ฝึกฝนอยู่ที่ หนึ่ง ปีครับ จากนั้นก็จะปลดประจำการ เมื่อปลดประจำการแล้วนะครับ ก็จะขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองหนุนนะครับ และก็จะได้รับใบสดแปดออกมานะครับ ซึ่งในการขึ้นทะเบียนทหารกองหนุนนั้นนะครับ กลุ่มคนที่จบรอดอปีสามนะครับ ก็จะได้ขึ้นทะเบียนเป็นกองหนุนด้วยนะครับ ก็จะได้สดแปดเช่นเดียวกันครับ สำหรับกฎหมายต่อมาที่เราจะมาเรียนรู้กันต่อไปนะครับ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรครับ เมื่อพูดถึงภาษีนะครับ การเสียภาษีนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยตามรัฐธรรมนูญครับ หากผู้ใดฝ่าฝืนหลีกเลี่ยงการเสียภาษีนี้นะครับ ก็จะมีความผิดและได้รับโทษทางอาญาครับ เมื่อพูดถึงกฎหมายภาษีอากรครับ กฎหมายภาษีอากรในที่นี้นะครับ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการจัดหารายได้ให้กับรัฐ โดยใช้ภาษีอากรเป็นเครื่องมือในการจัดเก็บยกตัวอย่างเช่น ประมวลรัษฎากร กฎหมายภาษีศุลกากร กฎหมายภาษีบำรุงท้องที่ กฎหมายภาษีสรรพากร กฎหมายภาษีโรงเรือนและที่ดิน กฎหมายภาษีการรับมรดกนะครับ และเมื่อพูดถึงภาษีอากรครับก็จะหมายถึงเงินที่รัฐบังคับจัดเก็บจากประชาชนนะครับเพื่อนำมาใช้เป็นประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมโดยผู้เสียภาษีอากรนะครับไม่ได้รับผลประโยชน์โดยตอบแทนโดยตรงจากรัฐนะครับแต่ครับผู้เสียภาษีอากรเนี่ยอาจได้รับประโยชน์ตอบแทนโดยอ้อมครับในรูปแบบบางอย่างของรัฐครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการใช้บริการในเรื่องของคมนาคมนะครับเรื่องของโรงเรียนหรือโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับ สำหรับตัวอย่างการจ่ายภาษีครับในชีวิตประจำวันของคนเราครับล้วนแล้วแต่มีการจ่ายภาษีไปครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับสมมุตินะครับจากรูปนี้นะครับเป็นรูปใบเสร็จจากร้านสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับซึ่งในใบเสร็จนี้นะครับมีตัวย่อตัวหนึ่งที่ชื่อว่า วี เอ ที ครับตัว วี เอ ที นี้นะครับย่อมาจากคำว่า Value Added Tax นะครับนั่นก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มครับในรูปแบบของสินค้านั้นนะครับจะมีการเก็บภาษีผ่านผู้ซื้อหรือผู้บริโภคนะครับซึ่งเราจะเรียกภาษีรูปแบบนี้ว่าเป็นภาษีทางอ้อมครับ เมื่อพูดถึงภาษีทางอ้อมนั้นนะครับเป็นประเภทหนึ่งของภาษีอากรครับที่ใช้เกณฑ์พิจารณาจากลักษณะของการผลักภาระภาษีครับ สำหรับประเภทภาษีอากรเกี่ยวกับเมื่อใช้เกณฑ์พิจารณาจากลักษณะการผลักภาระภาษีแล้วนะครับแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันครับคือหนึ่งภาษีทางตรงและสองคือภาษีทางอ้อมที่เราได้รู้จักไปเมื่อสักครู่นะครับ สำหรับภาษีทางตรงครับเป็นภาษีที่ภาระภาษีนะครับตกแก่บุคคลที่กฎหมายประสงค์จะได้รับภาระนะครับและผู้เสียภาษีเนี่ยไม่สามารถผลักภาระภาษีไปให้ผู้อื่นได้นะครับซึ่งผู้เสียภาษีจำเป็นต้องรับภาระภาษีตรงนี้ไว้เองครับซึ่งมักจะเป็นภาษีที่จัดเก็บจากฐานรายได้นะครับยกตัวอย่างเช่นครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนและภาษีที่ดินครับ สำหรับในประเภทที่สองครับคือภาษีทางอ้อมครับเป็นภาษีที่ภาระภาษีนั้นอาจจะไม่ได้ตกแก่บุคคลที่กฎหมายประสงค์จะให้รับภาระนะครับซึ่งผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระภาษีไปให้ผู้อื่นได้ครับโดยผู้เสียภาษีก็ไม่จำเป็นต้องรับภาระภาษีไว้เองครับมักจะเป็นภาษีที่จัดเก็บจากฐานการบริโภคสำหรับตัวอย่างของภาษีทางอ้อมยกตัวอย่างเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เมื่อสักครู่นะครับภาษีธุรกิจเฉพาะภาษีศุลกากรภาษีสรรพสามิตอากรสแตมป์ครับ สำหรับประเภทภาษีที่พิจารณาจากเกณฑ์ต่อมาครับโดยพิจารณาจากลักษณะของอัตราภาษีครับอัตราภาษีคืออัตราที่เรียกเก็บภาษีจากฐานภาษีเพื่อนำไปคำนวณผลลัพธ์ภาษีอากรที่จะต้องจ่ายให้รัฐนะครับโดยแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ครับหนึ่งคือภาษีตามอัตราคงที่ครับเป็นอัตราภาษีที่มีคงที่ตลอดไปไม่ว่าฐานภาษีจะต่ำหรือสูงครับมีการเก็บภาษีเพียงอัตราเดียวครับไม่ว่าฐานภาษีจะสูงหรือต่ำนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะภาษีสรรพสามิต สำหรับประเภทที่สองครับเป็นภาษีตามอัตราก้าวหน้าครับอัตราภาษีจะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อฐานภาษีเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ประเภทที่สามครับภาษีตามอัตราถอยหลังครับอัตราภาษีจะลดต่ำลงเรื่อยๆเมื่อฐานภาษีสูงขึ้นนะครับก็ฐานภาษีนี้นะครับก็จะอยู่ในอัตราที่ต่ำนะครับยกตัวอย่างเช่นภาษีบำรุงท้องที่ สำหรับภาษีอากรที่เราจะมารู้จักกันในวันนี้ครับครูจะมาแนะนำถึงสี่ประเภทด้วยกันนะครับก็เริ่มที่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับลองจัดประเภทนะครับตามที่เมื่อสักครู่ที่เราได้พิจารณากันไปนะครับโดยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้นนะครับจัดเป็นภาษีทางตรงครับเป็นภาษีอัตราก้าวหน้าครับและหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บก็คือกรมสรรพากรครับ สำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับเป็นภาษีทางตรงครับมีอัตราคงที่นะครับและหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บก็คือกรมสรรพากรเช่นเดียวกันครับภาษีประเภทที่สามที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ครับคือภาษีมูลค่าเพิ่มครับเป็นภาษีทางอ้อมครับแล้วก็มีอัตราคงที่ครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บคือกรมสรรพากร และสุดท้ายครับคือภาษีสรรพสามิตนะครับเป็นภาษีทางอ้อมครับและมีอัตราคงที่ครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บคือกรมสรรพสามิตครับเมื่อพูดถึงตัวของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับผู้มีหน้าที่เสียภาษีก็ได้แก่ผู้ที่มีเงินได้ในรอบปีภาษี ประกอบไปด้วยครับ หนึ่ง บุคคลธรรมดา สอง ผู้ถึงแก่ความตายในระหว่างปีภาษี สาม กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง สี่ ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล บุคคลธรรมดาที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีนั้นนะครับไม่มีข้อจำกัดว่าจะต้องเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับถ้าหากว่ามีเงินได้เกิดขึ้นก็จะอยู่ในบังคับที่จะต้องเสียภาษีนะครับถึงแม้ว่าเป็นทารกถ้าเกิดว่าสร้างรายได้ได้ก็จะต้องจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองครับสำหรับบุคคลต่อไปนี้ครับจะได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ หนึ่ง ครับเจ้าหน้าที่หรือผู้เชี่ยวชาญขององค์การระหว่างประเทศสอง ทูตหรือกงสุลของรัฐต่างประเทศ สาม บุคคลในคณะทูตหรือคณะกงสุลของรัฐต่างประเทศ ซึ่งโดยปกตินะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานี้นะครับจะยื่นกันปีละหนึ่งครั้งครับผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะต้องยื่นเสียภาษีภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีถัดไป สำหรับฐานภาษีของเงินได้บุคคลธรรมดานั้นนะครับจะจัดเก็บภาษีจากเงินได้สุทธิซึ่งมีที่มาจากเงินได้พึงประเมินหักด้วยค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนครับ และสำหรับอัตราภาษีของเงินได้บุคคลธรรมดาครับจะใช้อัตราภาษีแบบก้าวหน้าครับโดยมีอัตราภาษีตั้งแต่ร้อยละห้าถึงร้อยละสามสิบห้าครับดังตารางที่ปรากฏนะครับ ภาษีประเภทต่อมาครับคือภาษีเงินได้นิติบุคคลครับผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีก็ได้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลครับประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด สาม บริษัทจำกัด สี่ บริษัทมหาชนจำกัด ห้า ครับกิจการซึ่งดำเนินการเป็นการค้าหรือหากำไรโดยรัฐบาลต่างประเทศหรือโดยองค์การของรัฐบาลต่างประเทศหรือโดยนิติบุคคลอื่นที่ได้ตั้งขึ้นตามกฎหมายระหว่างประเทศครับ หก กิจการร่วมค้า เจ็ด มูลนิธิหรือสมาคม แปด นิติบุคคลอื่นที่อธิบดีกรมสรรพากรประกาศกำหนดโดยได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประกาศในราชกิจจานุเบกษา สำหรับในการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นครับจะเสียรอบระยะเวลาบัญชีสองครั้งด้วยกันนะครับแบ่งออกเป็นสองรอบครับรอบที่หนึ่งครับจะใช้แบบภงดห้าสิบเอ็ดครับโดยต้องเสียภาษีภายในสองเดือนนับตั้งแต่เมื่อมีเงินครบวันอยู่ที่หกเดือนนะครับรอบที่สองครับจะใช้แบบภงดห้าสิบครับโดยต้องเสียภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันนับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีครับ สำหรับฐานภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นครับฐานภาษีจะจัดเก็บจากกำไรสุทธิซึ่งมีที่มาจากรายได้หักด้วยรายจ่ายครับและอัตราภาษีของเงินได้นิติบุคคลครับจะใช้อัตราภาษีแบบคงที่ครับกล่าวคือสำหรับกิจการทั่วไปไม่ว่าจะมีกำไรสุทธิมากน้อยเพียงใดครับก็จะต้องเสียภาษีในอัตราร้อยละยี่สิบของกำไรสุทธิเท่ากันทั้งหมด ภาษีประเภทต่อมาครับคือภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต นะครับผู้มีหน้าที่เสียภาษีตรงนี้ก็คือผู้ประกอบการครับก็หมายถึงว่าบุคคลผู้มีรายได้นะครับหรือจากการขายสินค้าหรือให้บริการในทางธุรกิจนะครับหรือวิชาชีพนะครับไม่ว่าจะกระทำการดังกล่าวนั้นนะครับจะได้รับผลประโยชน์ มากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเกิดว่าเข้าคุณสมบัติต่อไปนี้ครับก็จะต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับโดยผู้ประกอบการที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นครับประกอบไปด้วยคุณสมบัติหนึ่งครับต้องเป็นบุคคลธรรมดาคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลหรือนิติบุคคลใดๆก็ได้นะครับประการที่สองครับมีรายรับจากการขายสินค้าหรือให้บริการเกินกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีครับซึ่งถ้าหากว่าเข้าคุณสมบัติต่อไปนี้ครับจะต้องยื่นคำขอนะครับชำระภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนนะครับโดยจะต้องคำนวณภาษีครับจากภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อครับ สำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มในที่นี้ครับผู้ประกอบการก็จะต้องยื่นแบบภพสามสิบนะครับพร้อมชำระภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นรายเดือนทุกเดือนภาษีครับโดยให้ยื่นแบบภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปครับ สำหรับฐานภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นครับจะเก็บภาษีจากการบริโภคครับเก็บจากมูลค่าทั้งหมดที่ผู้ประกอบการได้รับจากการขายสินค้าหรือการให้บริการนะครับโดยผู้ประกอบการนะครับจะผลักภาระการเสียภาษีไปให้แก่ผู้บริโภคโดยการตั้งราคาสินค้าให้สูงขึ้นโดยอัตราภาษีนะครับจะใช้อัตราภาษีแบบคงที่ครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองอัตราครับ อัตราแรกครับคืออัตราร้อยละเจ็ดนะครับโดยจะใช้สำหรับการขายสินค้าและบริการในทั่วๆไปในประเทศของเรานะครับต่อมาครับคืออัตราร้อยละศูนย์นะครับก็จะใช้สำหรับการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศครับ ภาษีประเภทสุดท้ายที่เราจะรู้จักกันในวันนี้ครับคือภาษีสรรพสามิตครับผู้มีหน้าที่เสียภาษีได้แก่บุคคลประเภทใดประเภทหนึ่งในสี่ประเภทต่อไปนี้ครับหนึ่ง ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม สอง ผู้ประกอบกิจการสถานบริการ สาม ผู้นำเข้าสินค้า สี่ ผู้อื่นตามที่พระราชบัญญัติได้กำหนดเอาไว้นะครับสำหรับฐานภาษีของภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นนะครับสำหรับสินค้าครับจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบครับโดยหนึ่งครับจะเก็บภาษีตามปริมาณของสินค้านะครับที่มีการนำมาขายครับสองคือจะเก็บภาษีตามมูลค่าของสินค้านะครับที่นำมาขายครับสำหรับบริการครับจะจัดเก็บภาษีจากรายรับของสถานบริการครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตครับรัฐจะจัดเก็บภาษีสรรพสามิตมาจากสินค้าและบริการเฉพาะอย่างโดยมีเหตุผลสำคัญสี่ประการดังต่อไปนี้ หนึ่งครับเพราะเป็นสินค้าและบริการที่บริโภคแล้วอาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพและศีลธรรมอันดีของสังคมครับ ประการที่สองครับเป็นสินค้าและบริการที่มีลักษณะฟุ่มเฟือย ประการที่สามครับเป็นสินค้าและบริการที่ได้รับประโยชน์พิเศษประการสุดท้ายครับเป็นสินค้าและบริการที่รัฐมีเหตุผลบางอย่างในการเข้าไปควบคุมครับ สำหรับอัตราภาษีสรรพสามิตนั้นนะครับจะใช้เป็นอัตราภาษีแบบคงที่ครับโดยจะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับประเภทของสินค้าและบริการครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นน้ำมันเนี่ยครับก็น้ำมันเบนซินนะครับก็จะเสียภาษีกันในอัตราเจ็ดบาทต่อลิตรนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหอมครับก็จะเสียภาษีสรรพสามิตนะครับในอัตราร้อยละสิบห้าของราคาขายประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้ครับครูก็จะมีภาระงานนะครับให้นักเรียนเนี่ยได้ไปฝึกกันนะครับโดยนะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้สองข้อด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อนายสมชายผู้มีสัญชาติไทยและมีอายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปีนายสมชายต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในการรับราชการทหารจงอธิบาย ข้อที่สองนายจิตเป็นเจ้าของร้านขายของชำที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งซึ่งมิได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลโดยแต่ละปีร้านค้าของเขาสามารถสร้างรายได้จำนวนมากนะครับโดยคิดเป็นเงินได้สุทธิต่อปี สองล้านห้าแสนบาทนะครับถามว่านายจิตเนี่ยจะต้องชำระภาษีประเภทใดบ้างอย่างไรจงอธิบายครับ สำหรับวันนี้ครับครูขอให้นักเรียนนะครับกลับไปทบทวนเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการรับราชการทหาร และกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน